เป็นหินสะเก็ดดาวนะครับ นะครับหินสะเก็ดดาว เอ่อ ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่า Tektite นะครับ แต่ว่าภาษาไทยก็หินสะเก็ดดาวนะครับ เอ่อ ซุมที่เขาเจ้าเล่น เป็นพวกของขลังพวกความเชื่อเขาเจ้าก็จะเอิ้นอุกามณีนะครับ เนี่ย ขนาด ขนาดเทียบกับ เทียบกับเงินเหรียญนะครับก็ประมาณ เนี่ย ก็ใหญ่กว่าเหรียญหน่อยหนึ่งครับมีหลายมีหลายแบบนะครับขึ้นอยู่กับการตกว่า เราได้มาจากจังหวัดใดครับ แต่ว่าไอ้ที่เห็นที่เห็นอยู่นี่ส่วนมากที่ได้มาจากขอนแก่นนะครับกาฬสินธุ์แล้วก็บึงกาฬนะครับ รูปทรงก็จะมีหลายแบบขึ้นอยู่กับว่า ตก จากความสูงเท่าใดนะครับ ก็คือมันจะมันจะมีก้อนใหญ่ๆประมาณล้านกว่าปีก่อนนะครับ ตกลงมาแล้วก็มันพอจะตกลงมาแล้วมันก็จะฟงขึ้นไป แล้วก็จั่งตกลงมาใหม่ มันก็เลยได้ก้อนรูปร่างบ่คือกันครับซุมออสเตรเลียก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับมันจะมีหินแบบนี้ติดมานำ รู้ได้เลยครับว่าเป็นของเหลวก่อนที่ก่อนที่จะแข็งตัวเพราะว่า มีหินมีเศษไม้มีหยังอยู่ใน เห็นบ่ครับ คือคนแล่นแต่ว่า ครับ เดี๋ยวนะครับผมจะให้เบิ่งก้อนใหญ่กว่านี้ เนี่ยพวกนี้ก็สิเป็นขนาดใหญ่ขึ้นมาอีก ครับเห็นว่าครับเทียบกับหมู่ครับเห็นบ่ครับมันใหญ่กว่ากันหลายครับ ของพวกนี้ก็จะเป็น อาจจะมีราคานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายนะครับว่าสิซื้อเท่าใดแต่ว่า ส่วนมากอยู่ในนี้ก็ถ้าเป็นก้อนน้อยๆก็จะประมาณอยู่หลักร้อยครับเกือบเกือบพันหนึ่งมั้ง เนี่ยครับ เนี่ยก้อนบักเอียดเลย อันนี้ก็จะเป็นทรงแบนนะครับแบน แล้วก็กลม อ่า มันจะมีก้อนใหญ่ ก้อนน้อย ครับ ตรงรูปๆนี่ก็คือน่าจะเป็นหินเศษหินนะครับที่ติดอยู่ครับ ว่ามันเอเลี่ยนนะนี่ครับว่ามันหน้าเอเลี่ยน นะครับมันจะมีทรงแปลกๆนะครับ ก้อนบักใหญ่เลย เนื้อมันก็จะบ่คือกันครับเนี่ยบางอันก็จะเนี่ยก้อนเนี่ย ละเอียด ผิวข้างนอกละเอียด แต่ว่าเนี่ยแถวข้างนี้คือบ่เคยถึงหยังจักเที่ยนี่ เหลี่ยมๆแต่ว่ามันก็ งามดี เวลาสมมุติเราไปส่องใส่แสงเนี่ยมันจะเป็น มันจะทะลุนะครับมันจะคล้ายๆกระจก ถ้ามองได้บางๆมันจะแล้วแต่สีบางอันก็จะเป็นสีเขียวสีขาว สีคือขวดเบียร์ก็มีครับ แต่ว่าถ้า ถ้าส่วนมากนี่มันจะเป็น สีคือขวดเบียร์แต่ว่าถ้าเป็นสีเขียวนี่สีขาวนี่มันจะราคาแพงหน่อยครับ อ่าทางอียิปต์นี่เขาเจ้าจะเป็นสีขาว แล้วมันสิคือคือพวกพวกแมง แมงกินูนนะครับ มันจะคล้ายๆแมงกินูนแล้วเขาเจ้าเอามาเฮ็ดเป็นตัวแมงเป็นเครื่องประดับเลยครับ เนี่ยครับของเขาเจ้าอยู่ทางอียิปต์มันก็จะเป็นตัวประมาณเนี้ย แต่ว่าอันนี้บ่บ่ได้หน้าตาจั่งซี้นะแต่เขาเจ้าจะเป็นสีขาวเลย อันนี้มันสีดำแถวแถวบ้านเราส่วนมากก็เป็นสีประมาณนี้ครับสีดำ เนี่ยแบบยาวๆจั่งซี้ อ่าเดี๋ยวถ้าถ้าพอผมบ่รู้ว่าผมเอาเก็บไว้ไสแต่ว่ามันมีแบบยาวๆแบบ เป็นแบบคือเขาสัตว์นี่บักหลายเลยครับแต่แต่ก่อนนี่เป็นยาวๆเลย มีหลายกว่านี้ แต่ว่าหาบ่พ้อเก็บไว้ไสบุเก็บดีหลาย ครับเดี๋ยวถ้าถ้ามีคนเบิ่งหลายนะเดี๋ยวผมสิพาไปหาเก็บเดี๋ยวสิบอกหม้องเก็บว่ามันอยู่ไสถ้าผู้ใดอยากได้ก็ไปหาเก็บเอา ถ้าผู้ใดลองเบิ่งราคาแต่ว่าราคาผมว่ามันแพงโพด แต่ว่ามันก็หาเก็บยากแล้วว่ามันหายากแล้วบ่แม่นว่า ผู้ใดก็สิมีนะมัน หายากหน่อยช่วงนี้ ถ้าสมัยแต่กี้นี่โอ้ย เทิงดึกเล่นครับ อืม คือมื้อนี้หาบ่ได้แล้วก้อนแบบนี้ หายาก ผู้มีก็มี ผู้บ่มีก็แล้วเลย อ่า เวลาไปเก็บมันก็สิได้ประมาณ ประมาณนี้นะครับ ก้อนกลมๆซุมใหญ่ๆเนี่ย บ่ได้ บ่มีดอก หาไสก็บ่มีดอกเนี่ย แบบนี้ แต่ว่าถ้าแบบนี้บ่อึดครับ ส่ำใหญ่กว่าโป้มือจักหน่อย อันนี้ผมสะสมมาแต่น้อยเลยนะครับ แล้วก็ของหลายหลายอย่างก็เป็นของสืบทอดกันมานะครับ บ่แม่นว่าได้มาเพิ่งได้มา มาแต่สมัยตานะครับ พ่อของแม่ครับ เขาเจ้าเก็บสะสมไว้ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็น อันนี้เป็นของผม เห็นบ่ครับ แล้วแต่ผู้มักนะครับ ผู้มักก็สิว่างามครับ แต่ว่าผู้บ่มักก็แล้วแต่ซื่อๆ ประสาหินดำคนลางคนก็สิว่าจั่งซี้ ก็แล้วแต่คนครับ ครับ เนื้อมันก็มีหลายแบบครับ เอ่อ คล้ายๆกระจกนะครับ แต่ว่าเป็นกระจกที่บ่ค่อยมี สิว่าจั่งใดล่ะ เป็นกระจกที่แห้งนะครับ นะครับ อืม เนื้อมันคล้ายๆกระจก ครับ แล้วแต่ผู้มักเด้อครับ เอามาให้เบิ่ง หาคนบ่เคยเห็น ครับ ผมเคยไปเก็บอยู่ น่าจะเป็นอยู่ขอนแก่น อยู่ร้อยเอ็ดน่าจะมีครับ แล้วก็อยู่บึงกาฬ บึงกาฬ เซกานี่บ่รู้ว่าอยู่บึงกาฬบ่ แต่ว่า เอ่อ อยู่ทางสกล อยู่ทางเซกา ก่อนมันจะบ่ได้เป็นแบบนี้ครับ แบบนี้จะเป็นกาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับ ถ้า ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นอยู่แถวแถวเซกานี่มันสิมีผสมขี้ดินหลายจักหน่อย บ่รู้ว่ามันอาจจะใกล้ ใกล้หม้องที่มันตกบ่ เพราะว่าหม้องที่มันตก ถ้าเบิ่งจากแผนที่พวกฝรั่งเฮ็ดไว้ครับ มันจะตกแถวแถวอ่าวตังเกียนะครับ แล้วมันก็ฟ่งมาทางพี้ครับ ผมจะมีหลายกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เอามาโชว์ให้เบิ่งส่ำนี้ซื่อ ครับเป็นหินสะเก็ดดาวนะครับ เห็นอยู่ในเน็ตเขาเจ้าไปไปเจียระไนเฮ็ดเป็นเครื่องประดับนะแต่ว่ามันจะเฮ็ดเฮ็ดยากจักหน่อยเพราะว่ามันจะแตกไวนะครับ นะครับเดี๋ยวลองเทียบกับเหรียญห้าเบิ่ง ครับโอ้ใหญ่เลย ถ้าอยู่แถวสกลมันจะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ยก่อนมันจะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ยถ้าได้มาจากแถวแถว แถวสกลแถวบึงกาฬ ก่อนมันจะมีขี้ดินผสมหลายๆจังซี่ครับ มันอาจจะ มันอาจจะยังร้อนอยู่แล้วก็ตกลงมาผสมดินเลยครับ อ่าส่วนมากสกลมันจะเขาจะเอิ้นว่าเมืองคือว่าเมืองนองนะครับ มีแต่ขี้ดินผสมแบบนี้แหละครับอยู่ทางสกล เดี๋ยวถ้าว่าง เดี๋ยวผมไปหาเก็บให้เบิ่ง ว่าเออประมาณออกล่าหินสะเก็ดดาวเนาะถ้าถ้าคลิปนี้เดี๋ยวคนเบิ่งหลายเดี๋ยวผมจะออกออกล่าให้เบิ่ง ว่าเออไปเก็บมันก็ได้อยู่พอได้อยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้หลายดอกเพราะว่าส่วนมากคนก็เก็บออกไปแล้ว เนี่ยถ้าแถวแถวกาฬสินธุ์มันจะเป็นก้อนแบบเนี้ย อันนี้ผมได้มาน่าจะเป็นอยู่หน้ามั้งนี่ครับ ทางไปหน้าตั้งหน่อยๆตั้งแต่เป็นเด็กน้อย พ่อว่าหินดำๆเออก็เก็บมาว่ามันงามดีพ่อใหญ่พาเก็บพ่อใหญ่เป็นผู้พาเก็บ สะสม